เอา ก็พวกเขาใกล้ละ ให้อาหารช้างเอาให้อาหารช้างวันนี้เราได้มา
บัวนาอร่อยไหมคะ อร่อย
ทำบุญด้วยให้อาหารช้างด้วย
ไม่กล้าป้อน
นะครับ เอาหนึ่งตัวตัวโน้นยังไม่ได้
อุ้ยไปแม่เอาให้ตัวนั้นน่ะไป
เอา ให้ตัวโน้น จะได้
ตัวผู้เราอีตาเราอีเสียกัน
ตัวนั้น
เวลาว่าเขาทั้งแม่ที่จะไปเขาทั้ง
ตัวนั้นให้กับ
ใช่ครับ
ในปากเลยไป
เราที่พ่อให้จับ
ไป
ป้อนเลย
ป้อนเลยป้อนได้ป้อนได้อ่ะ
กินในปากเลย
ต้องเอาใส่ปากอย่างเดียว
อ้าวหลวงพ่อพาไป
ใส่ปากไม่ต้องใส่งวงแกจะหวงงวง
จะรับข้างไว้
จ้าแกว่าอยู่ว่าให้จับ
ละทาง
รับข้างไว้ปาก
เอาไม่ต้องเอาเยอะขนาดนั้นไป ไปพ่อเราอยู่ใกล้ๆ
ละทางไว้
ไป โอ้
บัวนาก็ไม่ได้กินเหรอ บัวนาพอแล้ว
ชื่ออะไรนะ
บัวนากับทองหล่อ
เดินไปเลยเดินไปเลย
รัดไว้รัดไว้ รัดไว้รัดไว้
โอ้ยถ้ารู้อย่างนี้เอาที่บ้านมาแล้วติดรถมาแล้วเนี่ย
เนาะเป็นเครือเลย
บนหูแม่ ลูกบ่รู้วะ เดี๋ยวรอบหน้าติดรถมาเลยล่ะ เอาไปโอ้ตัวโน้นไม่ได้เลยวันนี้ ตัวโน้นไม่ได้เลยนั่นน่ะ
บัวนารัดไว้เหรอบัวนารัดไว้เอาทำไมหนูร้องไห้
โอ้น้ำตาร้องเลยดีใจ
ดีใจร้อง้ไห้
โอ ย
ทำไมหนูร้อง
แม่แอมก็ดีใจเหมือนกัน
แต่ห้ามดี น้ำตาไหล
ดีใจดีใจ
น้ำมันก็มา นี่มันร้องหรอน้ำตาไหลเฉยๆ